แม่ครับ
อ้าว ไอ้ผง
ไอ้แผน ไปถึงไหนมาเลยมึงอะ
กูไปหางานทำมาว่ะเพื่อน
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้งานเลยว่ะ
ไม่ได้งาน
อืม
ไม่ได้งานก็ไม่ได้เงินไม่ได้เงินก็ไม่ได้ยาแต่ไม่เป็นไรลองเมื่อกี้ลองไปบ้านเหนือก็ไปขอยาลมมาให้แม่เขากินแล้วเดี๋ยวแม่ก็คงดีขึ้น
ไอ้ผง เอ็งได้ยามาให้แม่แล้วเหรอวะ
เออ
กูว่ามันสายไปแล้ววะ
ไม่สายหรอกเมื่อกี้กูเดินผ่านตลาดยังเห็นพระฉันเช้าอยู่เลย
แม่สายคงไม่ได้อยู่กินยาของมึงแล้วไอ้ผง
ไอ้ปากเสีย แม่ก็นอนรอยากูอยู่เนี่ยพูดเป็นลางไม่ดี
ไอ้ผง
อะไร
แม่สายตายแล้วไอ้ผง
โอ๊ย
โอ้ย
แกไม่ได้ระวังเลยพี่พงษ์
มันร้อนไหมเนี่ย
ไอ้แผน แม่ตายแล้ว
ก็เออสิ
ผ้าห่มแม่กูเอานะ
มันไม่ใช่เวลาเลยผงช่วยกันคิดก่อนจะจัดการศพแม่ยังไง
ทำยังไงดีพี่
ฮะ
เอาอย่างนี้
ช่วยกันคิดก่อน
เมื่อ ไปหาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ศพแม่ก่อน
เออได้ได้
เกสร
จ้าพี่
เดี๋ยวเองไปบอกชาวบ้านให้เขารู้ว่าตอนนี้แม่เราตายแล้วนะคืนนี้ให้มาฟังพระสวด
ได้จ้ะพี่
เออแล้วขอบคุณพี่ซาร่าด้วยที่เดินมาให้รางวัล
แล้วยังไงอีกคะ
ไม่ใช่ เลยไปตลาดนะไปซื้อกระเพาะปลามาห้าขีดเค้กคืนแรกเลี้ยงกระเพาะปลาก่อน
โอ้ พี่ผง
เออ
เราคนจนนะแกจะเลี้ยงกับพ่อปลาเลยเหรอ
เอาคนจนก็ต้องเลี้ยงให้ดีเลี้ยงมันดีเดี๋ยวนินทากันตายหาเลย
ก็ได้ฉันฝากศพแม่ก่อนนะพี่นะ
ไปไป ไปเถอะโอ้โหแม่แม่ไม่รอข้าแล้วแม่โธ่ เจ็บนานป่วยนาน ไม่ทรมานแล้วนะแม่นะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ มาแล้วครับ
มารอข้าหน่อยนะแม่
พัน ไอ้พันเว้ย
เฮ้ย
ไอ้พันไอ้บันไลไส้ ก็เข้าหูกู มึงนี่ถือปืนไม่ได้ดูอะไรเลย
ก็ป้องกันให้แกเนี่ย
ป้องกันยังไงหายจะโดนหัวกูอยู่แล้วเนี่ย
และแกไม่เป็นอะไรเลยกันเนี่ย
ไม่เป็นแล้วกูห้อยพระดีเอาอย่างงี้
อ่ะ
ถึงบ้านแล้ว
ครับ
มึงเข้าไปทวงตังค์เลย
ไปแป๊บหนึ่งดิแกจะรีบเข้าไปในใครมาส่งดอกอยู่เนี่ย
อืม
เรียกใครครับอ๋อเรียกพันแป๊บหนึ่งนะคะเก็บดอกแป๊บนะกำนัน
เออไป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 
ขอบคุณนะครับ
บอกเขาเอามาเผื่อกูด้วย
ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ทำไมไม่รอข้าล่ะแม
น้อง่อันรับรางวัล
อ้าว
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณแม่เมย์ครับขอบคุณครับ
ร้องไห้เหนื่อยซะแล้ว แม่ทำไมไม่รอข้าเล่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านเจ้าของรางวัล
ก็จะสวดกี่คืนละแม่ เอาสามคืนไงเอาได้
เดี๋ยวได้พัน
เดี๋ยวก่อนดิเขาว่าแกกลับเถอะ
จะกลับทำไมมาถึงนี่แล้ว
ก็รู้ว่าในสายเนี่ยเขาเป็นคนจนเงินส่งดอกส่งต้นเขายังไม่มีแกจะมาเอาอะไรจากเขา
กูบอกแล้วไงเจออะไรเอาให้หมด
มันก็ใช่เลยแต่มันไม่มีเขาคนจน
เชื่อกูดิ แน่ มึงได้ยินไหมเสียงลูกควาย
อะไรอ่ะ ปะเกียเนี่ยนะ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่เสียงลูกควาย
มันร้องไง
แง่
ร้องไง
แง่
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ร้องไง
แง่ ไปเข้าไปเอามา
แกรอนี่เดี๋ยวข้าเข้าไปทวงเอง
เออให้ได้เรื่องนะเว้ย
เออเอาควายกลับบ้านเรา
แม่ แง่
เออ ไงละมึงอะมาแงะแงะแงะ อะโถกูนึกว่าลูกวัวลูกควายที่ไหนร้อง
ไม่ใช่กูเอง
แล้วมึงมาร้องอะไรเนี่ยกลางบงกลางบ้านนู่นท่านกำนันเขามาเขามาทวงตังค์แม่มึงไอ้สายยังไงล่ะ
เออ ผีไม่มีตังค์แล้วผีมีแต่ผี
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยแล้วอ้าวยายสาย แหมแกยังไงเนี่ยฮะ รู้ว่ากำนันเขามานี่แกยังไม่ตื่นเลยไงยายสาย ยายสาย ยายสาย
ไอ้พัน
เฮ้ย ไอ้ทง แม่มึงทำไมตัวจริงวะ
แม่กูตายแล้ว แม่กูตาย
โอ้โห มันตกใจครับเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พันไอ้พันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นอะไร
กลับมา
กลับทำไม
กลับมา
กลับทำไม
อยากกลับแล้ว
มึงจะกลับไปไหนเล่า
ผี
มันมีที่ไหนเล่า
ไม่เอาแล้วแกเข้าไปเองเถอะ
ปะโถมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยกลัวอะไรไม่เข้าท่า
กลัว
กูจัดการเอง โอ้โห ให้ตายเถอะ ยายสาย ยายสายลุกมาคุยกับข้า ยายสาย
เศรษฐี
เอาเงินมาคืนฉันเร็ว
เศรษฐี
ยายสายทำไม
เศรษฐี
ทำไม
แม่ผมตายแล้ว
ฮะ ไอ้บ้าน
ไอ้บ้า
อะไร ผีจับอะไรนะผีจับผีจับกู
เออ ท่านกำนันครับ ผียังไม่ได้จับท่านแต่ท่านน่ะจับผี
เฮ้ย
กูกลัวกูพูดผิดจังเลย
เฮ้ย
โยนโยนเข้าที่ซะด้วย
ยายสายตายแล้วเงินกูทำไงอ่ะ
เศรษฐี
ทำไม
อย่างว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเงินนี่เดี๋ยวเอาไว้คุยกับลูกชายเดี๋ยวผมขอเก็บศพแม่ก่อนนะครับ
เก็บไปก่อนเลย
แม่แม่แม่ไปตายข้างในไป
โอ้นี่มึงคุยกับศพได้เลยนะเนี่ย
พ่อพ่อผมได้สับปะเลอ
แล้วแม่
สับประหลาด เอาแม่เดินสิแม่ แม่ยืนตายได้ไง ยายสาย
เฮ้ย
เดี๋ยวคุยกับลูกชายเขาเลยครับ
เรื่องเงินว่าไงเรื่องเงิน
แผน
แกใจเย็นๆหน่อยท่านกำนัน
มันเย็นไม่ได้
แผนเว้ย
ก็รู้ว่าเงินของแกก็เขายังไม่มีตังค์จะให้ทำไงล่ะ
เอาแล้วมันกู้ไปได้ไงอ่ะ
ไอ้แผน
ใช่ไงก็เขาไม่มีตังค์เขาเดือดแล้วเขาต้องกู้แก
ไม่ได้ไม่ต้องเอามาเลย
แล้วแกก็ไปเก็บบ้านอื่นกันดิ
เฮ้ย แผน
ไปเก็บเก็บที่นี่ก่อนผ่านทางนี้
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เศรษฐีมาบ้านเรา มาทวงตังค์แม่เราแล้วเราไม่มีให้ไปบอกผัดเขาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจัดการเรื่องศพแม่เสร็จแล้วค่อยหาเงินมาคืนเขา
เออ ได้ได้ได้ เออ ผมไม่ครับท่านเศรษฐี
เออไหว้เศรษฐีก็แล้วเลยไปไหว้เมียเขาซะด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพูดอะไรเนี่ย
เออ
ไอ้นี่นี่กูเป็นเมียเศรษฐีที่ไหนล่ะ
เออ
แล้วมันยังไงกัน
เศรษฐีกับเมียกู
เฮ้ยไม่ใช่มึงลูกน้องกู
จ้ะ
เฮ้ย ว่าแต่ ยายสายตาย แล้วเงินกูล่ะ
เอ่อ ท่านเศรษฐีครับพอดีว่า เงินทำศพแม่ผมตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมจะหาจากที่ไหนได้บ้าง
เฮ้ย
ในส่วนของหนี้ที่แม่สายผมติดหนี้ท่านเศรษฐี
อืม
ผม ขอผลัดไปอีกสักเจ็ดวันจะได้ไหมครับ
ผัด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 
เออเออ ว่าผมจะ
ผัดเป็นผัดหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวเลยไม่ได้
เออคือผมขอสักเจ็ดวันผมจะรีบหามาคืนท่านเศรษฐีให้เร็วที่สุดเลยครับ
ไม่ได้เว้ยยังไงก็ไม่ได้ละเวลากู้เนี่ยคานมาถึงบ้านเวลานี้ต้องให้กูมาทวง ไปหาเงินมาเลย
เศรษฐีครับแต่ว่าผมยังจัดการเรื่องศพแม่อยู่เลยครับ
ใจเย็นเศรษฐี แกจะมาโหทำไมเนี่ย
แผน
เกสร
มีเรื่องอะไรเอะอะโวยวายจ้ะ
ไม่ยากเลยครับ
พอดีว่าท่านเศรษฐีเนี่ยเขามาที่บ้านเขามาทวงหนี้แม่สาย
จ้ะ
พี่นะขอผัดไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมพี่เลย ยายเกสรช่วยพูดให้หน่อยได้ไหม
ได้จ้ะเดี๋ยวเกสรจะลองขอร้องดูนะพี่นะ
ค่อยๆคุยกับเขาถ้าเขามีเขาก็
ขอ ขอสักเจ็ดวันนะ
ช่วยช่วยช่วยกันหน่อย
มาให้เราเองแหละ
มันค่อยไม่ได้แล้ว
เออ
ก็รู้ว่าเงินแกแกอยากได้อ่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้เลย
ฉันไหว้ด้วยจ้ะเออ
เอาใครไหว้แกคุยนู่น
ท่านเศรษฐีฉันไหว้ด้วยจ้ะ
ไหว้พระเถอะ
จ้ะ
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย ว้าให้ตายเถอะวะ คนอะไรเนี่ยสวยขนาดนี้
เออ
นี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอเลย
เออ
เฮ
จ้ะ
้
เออ
ย
สวัสดีจ้ะหนูหนูพี่เออ หนูหนูชื่อหนูหนูชื่อเกสรจ้ะ
เออ
เกสร
จ้ะ
โอ้โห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 
ดีนะกูจองผ้าห่มไว้อะ
ทำไม
หมอนมึงเอาไปนอนเลย
ไม่เอา เอาทำไมอ่ะ
เออ
เกสร
จ้ะหนูชื่อเกสรจ้ะ
ฉันมาทวงเงินกับยายสาย
คือว่า
เสียงแกเป็นอะไรเศรษฐี
ที่ที่เกสรมาเกสรจะมาขอผัดผ่อนหนี้สินที่แม่สายติดเอาไว้นะจ๊ะขอผัดไปก่อนได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวจะหา
อุบ้า ถ้าเรื่องเงินไม่ต้องคุยกับฉันเลย
มันเก่งไปหมดทั้งตัว
เดี๋ยวฉันให้เรื่องเงินน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวค่าจบฉันก็จัดการให้
จริงๆเหรอจ๊ะพี่แผนเขาให้ผัดผ่อนก่อนได้จ้ะ
แค่นี้ทำชอบกลไหมเศรษฐี
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้
จ้ะ
หนี้สินทั้งหมดฉันยกให้เลย
เฮ้ย
โอ้ยจริงๆเหรอจ๊ะเออท่านเศรษฐี
ขอบคุณครับท่านเศรษฐี
เศรษฐีแกใจเย็นขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้โหหัวสั่นดิ๊ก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 
โอ้โห
เศรษฐีเขา
เศรษฐี
เขาเป็นสันนิบาตเลยจ้ะ เออ
นุ่นมันหายากนะโอ้โห
ว่าแต่
จ้ะ
แกเป็นอะไรกับยายสาย
โอ้โหขา
เออ หนูหนูชื่อเกสรหนูเป็นลูกสาวแม่สายเป็นเมียพี่แผนจ้ะ
มา เอาตังกูมา มึงเอาตังกูมา เอาตังกูมา เอาตังกูมา
เมื่อกี้บอกว่าผัดผ่อนก่อนได้ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เศรษฐีครับไหนว่าเศรษฐีบอกว่ายกให้แล้วไงครับ
ไม่ได้
งั้นขอสักเจ็ดวันได้ไหมครับผมจะรีบทำงาน
กี่วันก็ไม่ได้
หาเงินมาให้เร็วที่สุดเลยครับ
ไม่ได้ไอ้พันครับในเมื่อมันไม่มีเงินให้มึงจับไอ้แผนกลับบ้านกูไป
ขอสักเจ็ดวันนะครับ
เอาละครับ
ไอ้พันจับไอ้แผน
เฮ้ย ถ้ามันไม่ยอมมึงยิงแม่งเลย
ไปเป็นทาสอยู่ภายในบ้านของท่านเศรษฐี
ไป
เอา เอ๊ะ
ยิงไปเลย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง